ลองมึงดูมื้อนี้ มื้อนี้กับเมื่อวานมันสิเป็นได้ใด ไปเบิ่งคนยามกุ้งอีกคนเด้อพี่น้อง สิเป็นจังไดมื้อนี้ เพิ่นสิหมานคือวานนี้บ่ น้องมึงดู ย่อขึ้นแล้วจะพกอ้นโยนอยู่บ่จัก โอ้ยน้ำแห้งได้นี่เนาะ
เออ
เงือเท่านี้ค้างเลยนี่
เออ บัวนั่นแหละลำนี่ที่นั่นแหละ
เอาไปค้างผักบัวได้แล้ว มันขาดมันเลยเหือก็ได้ อืมนั่นนี่ พอว่าเอ้า คือบ่ใส่เลย ที่แท้เรามาใส่ตอนตอนแรกยังมาใส่
ตอนแรงใส่
เป็นได้ได พกคือวานนี้อยู่บ่
อะไร
มีอยู่ที่ โอ้หลายอยู่นี่ โอ้ จะว่าเสียได้หลายกว่าเมื่อวานนี้บ่จักนี่
เออเออ
โอ้มันหลายกว่าว่านนี้อันนี้
หลายตัว
อืม
เออ เออ บ่บ่บ่ได้วะ เฮ้ บ่ได้ อันนี้หลังเหนือก็ดิ
อืมเห็นด้วย โอ้อย่ามาโอ้มันสิพอๆกันแล้วนี่ ป้าเจ้า เทตัวนั้นลงยันเกือบเต็มอยู่นี่ โอ้ได้หลายเติบเนาะ
นะ บ่แล้วบ่เข้าวะ
โอ้บ่เข้ากับบ่เข้าเด้อซ้ำป่านนี้แหละ <laughs> สองอันเกือบเกือบเต็มคู่พุ่นแล้วนี่ อืม โอ้ได้หลายแล้วได้หลายอีหลีได้ อืม ป้า เพิ่นน่ะ อืม หลายหลายหลาย เมื่อวานนี้ยังได้น้อยกว่านี้อยู่สองอัน
มันเอาไปใส่ทางเหนือได้วาน
อืม อืม
มื้อนี้มันมันอันนั้นเด้น้ำไหลแห้งเด้เนาะ
ให้ถุงเจ้าดิ
อืม
มันบ่
ฮะถุงก็กันนี้เลยถึงเลยเอาแล้ว
น้ำมันไหลแห้งเนาะ
มันสิบ่ตายหมดติ
คนยากแต่มันไต่ออกหั่นแหละ
แม่นเหรอ
เออ
ไหลออก
ไหน
อืมเอ้าใช่ใช่
มันบ่ไต่โอ้มีงาอยู่
มันต้องหลาย อืม เอาพอแล้วขอบคุณหลายๆเออพอดีแล้วสิได้เมื่อก้อยมื้อนี้
ก้อย ห่าน
มื้อ ป้าโธ่ โอ้ยได้หลายกว่าวานนี้เด้อ โอ้ยน้ำข้อยนี่ก็หลายตึกเติบนี่
ว่าจะเอาออกซิเจนใส่ เทใส่ถังไว้
เออ
ปูกระบ้าปูเลยปล่อยออกซิเจนใส่
ฮะ เออ
เออ
ออกซิเจนกับบจักบาทนึงหวะพอลงทุนอยู่ได้เอาไว้ พอได้ขายได้ฮะ
อืม
ใส่ออกซิเจนไว้ขายมันมือนั่งทากอุ้ย ถ้าขาย
เอาอดเอาอดเอาสามสี่เดือน ห้าเดือนก็ได้ออกมาแล้ว
<laughs>
มันยากในอีกงานนี่แหละ
เออ
ลอย
ลอยเทื่อเล็กเทื่อน้อยเทื่อละนั้นเอา กลับมายอกระดุงแล้วพี่น้อง กลับมายกกระดุงแล้ว โอ้ยไปเบิ่งสะออนกุ้งเจ้า สะออนเพิ่นได้กุ้ง อืม นี่ ผมว่าตั้งหึงก็เห็นสองโตนี่บ่ อืม โอ้เพิ่นเอาให้ก็หลายเติบด้วยพี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆคุณนะ ได้กุ้งเต้นแล้วมื้อนี้ มื้อนี้ได้กุ้งกินกุ้งเต้นแล้วพี่น้องเอ้ย ย่านแต่มือเพื่อเมื่อฮ้อนเฮือนย่านแต่เพิ่นเศร้าเต้นแหละ อืม พี่น้อง โอ้ เออ ลุ้นลุ้นพี่น้องเอ้ยคือ ยากเธอได้ปูป่ามื้อนี้ น้ำมือหายากโอ้ยมาเกี่ยวป่าเป้า น้องเอ้ย ได้อีแล้วป่าเป้า นี่พี่น้อง ปักเป้า ไปซะ แสดงว่ามันน้ำไหลบ่คือมือเป็นพ่อเลยบ่ ถ้ามันมาแบบนี้มันได้อยู่ น้ำมันนี้มันไหล นิ่งหลาย น้องเอ้ย <coughs> อันหัวน้ำมันมาละใครอยู่พ่อเห็นปลา อืม นะ โอ้ยมาอีกแล้วปลาเป้าพี่น้องเอ้ย แนวอยากได้นี่คือบ่มาเนาะ อืม มาดีดีปลาเป้านี่ อืมอืมอืมพอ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  มาพี่น้องมาถึงบ้านแล้วมันนี้ป่าบ่ได้หลายบ่ได้บ่ค่อยได้ป่ามันนี่แต่ว่าได้กุ้งพี่น้องเอ้ยกุ้งเป็นกุ้งฝอยกุ้งฝอยน้ำโขง เพิ่น เข้าเจ้าไปใส่ใส่รอบใส่รอบกุ้งพี่น้อง ใส่รอบกุ้งได้ได้เบิดเป็นตาสะอ่อนพี่น้องเอ้ย คืออันเห็นที่ที่เบิ่งที่เห็นนั่นล่ะ อันมันตัวนี้เอามาเข้าเจ้าเข้าเจ้ากำให้เข้าเจ้ากำให้กำมาให้ให้มากินพี่น้องเนี่ย หลายเติบเด้พี่น้องมันน้อยเด้เข้าเจ้าเอาให้ก็ได้ เพราะเขาเจ้าได้เป็นคุเป็นถังเลยพี่น้องป๊าดตัวเป็นตาสะอ่อนสะอ่อนกุ้งสะอ่อน คิดว่ามันสิหลายก็ได้กระดอป่านนี้พี่น้อง กุ้งฝอยน้ำโขงโอ้ยจะเป็นซาด สะอ่อนมันได้หลายพี่น้อง ขึ้นมาเต้นดงๆอยู่ได้พี่น้องนี่ แต่มันหักตายหลายแล้วนี่มันขึ้นมาหึงแล้วพี่น้อง เพราะว่าห้ามบ่ได้ใส่ออกซิเจนบ่ได้ใส่หยังไว้ บ่ได้ขังใส่น้ำใส่หยังใส่ออกซิเจนไว้ถ้าห้ามใส่ ขังใส่น้ำใส่ออกซิเจนไว้นี่สิได้มันสิมันสิบ่ตายมันสิยังอยู่พี่น้องอืม หลายเด้ หลายเติบพี่น้อง ว่าสิ อันนั้นไว้ กินว่าสิกินทีแรกว่าสิกินได้กินกุ้งเต้นคักว่าซั่น มาแล้วตายนะก็มีกับบ่เป็นหยังพี่น้องก็มีกินได้อยู่คือเก่า โตพอดีพอดีงามแล้วพอดีซ้ำกันหมดโตกุ้งสะอ่อนโตกุ้งพี่น้อง อืม กระดุ้งป่าทำบ่ได้หลายนี่บ่มีป่าเมื่อย่อเมื่อยกเมื่อยกกระดุ้งก็ได้บ่ได้พอดีได้กุ้งโอ้โชคดีพี่น้องเอ้ยอย่างที่แหละคนแถวคนแถวนี้พี่น้องแถวบ้านผมนี่ เขาเจ้าสิบ่อันนั้นกันพี่น้องเขาเจ้าสิมักแบ่งมักปัน ได้ปูได้ปลาได้หยังแบ่งปันกันกินพี่น้อง ส่วนขายก็ขายอยู่แต่ส่วนปันพี่ปันน้องปันเขาเจ้าสิปันกันกิน มักแบ่งมักปันคนแถวนี้น้อยมากคนคนที่บ่ค่อยอยากแบ่งอยากปัน มีน้อยพี่น้องแต่ส่วนมากแล้วที่มักแบ่งมักปันคนแถวนี้ คนแถวนี้ใจดีได้ครับพี่น้อง อะไรพี่น้องมื้อนี้ได้เบิ่งกุ้งมื้อนี้กุ้งฝอยหลายเด้พี่น้องได้ ถ้าแม่นนั้นนะก็บ่แม่นสิเกือบครึ่งโลครึ่งโลพุ่นมั้งเกือบครึ่งโลพี่น้องเอ้ย เต้นจังใดล่ะ ที่ได้กินก้อยกุ้งนี่ล่ะมื้อนี้พี่น้องเอ้ยแซ่บๆคักๆพี่น้องเอ้ย อะละ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ช่องคนลุ้มน้ำโขงนะครับพี่น้องเด้อซอยๆกันเด้อพี่น้องเด้ออย่าฟ้าป้าฟ้าซิ่มกันนะเต้นไปแล้ว มื้อนี้ได้เบิ่งกุ้งมื้อนี้ โชคดีได้เบิ่งกุ้งได้กินกุ้งพร้อมพี่น้องมากินกุ้งเต้นน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยมากินก้อยกุ้งน้ำกันมื้อนี้ ลาคลิปนี้ไว้สำนี้ซะก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม